การที่เสธ.อ้ายเอาจำนวนคนมาเป็นเงื่อนไขในการไปต่อหรือไม่ไปต่อ และเป็นจำนวนคนในระดับ 900,000 ถึงหลักล้านเนี่ยในครั้งที่2เนี่ยคิดว่ามันจะเป็นดาบสองคมไหมครับอาจารย์ปานเทพครับ
ผมคิดว่าพลเอกบุญเลิศท่านเป็นนักการทหารนะครับเวลาท่านคิดเนี่ยท่านก็คิดในเชิงรบและองค์การพิทักษ์สยามเนี่ยไม่ได้เป็นองค์กรที่ก่อตั้งมาอย่างยาวนานหรือมีรากฐานอย่างรากฝังลึกที่ ไม่พร้อมที่จะเดิมพันถ้าอย่างมากเสียก็ยุติมันก็ไม่มีอะไรเพราะว่าไม่มีรากฐานที่จะต้องกังวลมองในมุมขององค์กรนะครับถือว่าคุ้ม เพราะฉะนั้นเนี่ยการประกาศบอกไปว่าให้ถึง1 ล้านเนี่ยเป็นการกระตุ้นให้ประชาชนออกมาให้มากที่สุดทำให้เกิดการ ปฏิวัติประเทศโดยประชาชนเนี่ยนะฮะต้องการทำให้ประชาชนนั้นไปทำภารกิจของตัวเองที่มีคนเข้ามาชุมนุม1คนแล้วก็ขยายไปอีก100 คนมันเป็นวิธีเดียวนะครับถ้าองค์กรที่ไม่ได้มีรากฐานเป็นที่รู้จักมาก่อนเนี่ยตั้งเป้าหมายเพื่อให้ประชาชนรู้ว่าถ้าไม่ทำถึงเป้านี้เนี่ยก็ไม่ต้องทำคือเดิมพันไปเลยทำหรือไม่ทำทำต่อหรือไม่ทำต่อน่าจะเป็นวิธีการที่ได้คงใคร่ควรมาแล้ว แล้วก็คงไม่ได้คิดว่า จะต้องมีความจำเป็นต้องยืดเยื้อยาวนานให้รู้ไปเลยว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จไม่สำเร็จก็ยกเลิกภารกิจทำสำเร็จก็ทำต่อแต่ถ้าเป็นองค์กรที่มีรากฐานและล่มสลายไม่ได้เนี่ยเพราะเป็นองค์กรอย่างพันธมิตรเนี่ย ก็จะต้องคิดหนักไปมากกว่านี้เพราะว่า ถ้าทำไม่สำเร็จเนี่ยมันมีความหมายถึงว่าความน่าเชื่อถือหรือการเดินต่อเนี่ย จะต้อง มีความยุ่งยากมากกว่าเดิม มันไม่สามารถจะสลายได้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่ามันเป็นยุทธวิธีที่ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือมีพันธมิตรที่มีรากฐานยาวนานจาก 6-7 ปีมีชัยชนะมาอย่างต่อเนื่องแล้วเนี่ยอีกองค์กรหนึ่งซึ่งเป็นองค์กรที่สถาปนาเกิดขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยพร้อมที่จะเดิมพันในการที่จะแลกความอยู่ในองค์กรหรือไม่อยู่ในองค์กรก็ได้แต่ขอให้ประชาชนออกมาให้มากที่สุดเป็นการเดิมพันที่น่าลองสำหรับองค์กรแบบนี้
ครับ
นะครับนี่คือ
แต่บางคนก็บอกว่าจำนวนหรือปริมาณมันสะท้อนความชอบธรรม แต่ความชอบธรรมมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนหรือปริมาณเสมอไปมีคนพูด
ผมเห็นด้วยในประเด็นนี้อย่างยิ่งเลยว่าจริงๆจำนวนมันไม่ได้สะท้อนถึงว่าจะสำเร็จหรือไม่นะครับก็บางคนอาจจะมองว่าการพูดอย่างนี้จะเหมือนเป็นการหาทางลงหรือเปล่าเพราะว่าเป้าตัวเลข1 ล้านเนี่ยมันยากมากข้อแรกเนี่ยนะครับถ้าสำหรับพันธมิตรเองประกาศเองก็ต้องพูดว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆด้วย นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเมื่อประกาศไปแล้วก็หมายความว่า เป็นการยึดเอาตัวเลขเป็นหลัก ถ้าเป็นพันธมิตรจะไม่ทำแบบนี้นะฮะว่าถ้าไม่ถึงตัวเลขนี้เราจะยุติบทบาทมัน ทำให้คนที่เข้าร่วมเนี่ย มีความไม่เชื่อมั่นว่าเอาถ้าเกิดคนมาเยอะล่ะจะไม่ทำอะไรเลยหรอกหรือจะทิ้งภารกิจเชียวหรือ สำหรับพันธมิตรทำอย่างนี้ไม่ได้แต่สำหรับองค์กรที่พร้อมเดิมพันได้เนี่ยเขาทำได้หมายถึงว่าถ้าไม่ถึงล้านก็เลิกเอาจำนวนเป็นหลักเพราะเขาคิดว่าจำนวนจะเป็นตัวแปรสำคัญแต่สำหรับพันธมิตรเนี่ยเราอาจจะมองว่าตัวเลข1 ล้านเนี่ย สมมุติออกมานะครับแล้วไม่มีใครทำอะไรต่อเนี่ยและรัฐบาลไทยโดยเฉพาะรัฐบาลไทยที่มีวิวัฒนาการในการรับมือกับการชุมนุมและเป็นผู้ชุมนุมเองด้วยมีองคาพยพที่เป็นผู้ชุมนุมรู้และเข้าใจดีถึงจิตวิทยาในการที่จะหยุดยั้งมวลชนหรือกระทำการใดๆในการรับมือกับมวลชนเนี่ยมันทำให้กระบวนการในการรับมือของเขาเนี่ยมีพัฒนาการที่จะรู้ว่าจะรับมือได้อย่างไรตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับพันธมิตรตลอดระยะเวลาตั้งแต่ปี 2548 7-8 ปีเนี่ยเราชุมนุมแต่ละปีนี่ไม่เหมือนรูปแบบกันแต่ละครั้งสังเกตไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการชุมนุมหรือเราไปจบที่โหวตโนอย่างนี้นะครับบางทีเราก็ชุมนุมอย่างต่อเนื่องปักหลักพักค้างบางทีเราก็เข้าทำเนียบเป็นสิ่งที่คาดการไม่ได้แล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ซ้ำรอยเดิมนะครับแต่สิ่งที่กำลังทำอยู่ตอนนี้เนี่ยถ้าปราศจากกลไกอื่นๆแล้วรัฐบาล ยังคงยืนเฉยเพราะเขาหน้าด้านนี่นะฮะแล้วเขาสามารถทนได้กับการที่มีมวลชน ชุมนุมล้อมทำเนียบรัฐบาลก็มีพัฒนาการแล้วว่าฉันก็จะไปประชุมที่ดอนเมืองทุกอย่างเนี่ย มันมีพัฒนาการในการ รับมือกับมวลชน ถ้ามวลชนไม่มีพัฒนาการที่เหนือกว่าความคาดหมายของการรับมือแล้วเนี่ยก็จะตกอยู่ในฐานะที่เพลี่ยงพล้ำได้และไม่สามารถเอาชนะได้ในท้ายที่สุด
ครับ ถ้าครั้งที่สองของเสอ้ายตีสมมติว่ามาสักแสนคนแล้วเสอ้ายบอกนี่เป็นจำนวนที่น้อยเกินไปขอยุติการชุมนุมแค่นี้สองขั้นพอเนี่ย
ครับ
มันจะไปส่งผลกดดันต่อมวลชนที่ต่อต้านระบบทักษิณกลุ่มอื่นๆไหมครับ ว่าการเคลื่อนไหวครั้งต่อไปเนี่ยมันจะลำบากไหม
อันนี้เป็นคำถามที่ดีนะครับผมว่าส่วนหนึ่งที่พันธมิตรยังไม่ได้ก้าวเข้าไปเนี่ย หรือไม่ใช้แม้กระทั่งคำว่าสนับสนุนนะเราใช้คำว่าให้กำลังใจถึงแม้ว่าวิทยากรคุณโสพลองค์การจะระดมเต็มที่บอกให้คนไปกันมากๆนะคุณประพันธ์คุณมีอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับก็เป็นวิจารณญาณของแต่ละคนเนี่ยแต่ว่าเราก็ปล่อยอิสระ เพราะเราเชื่อว่าถ้าพันธมิตรจะเข้าร่วมโดยที่ปราศจากการวางแผนจากแกนนำเสียแล้วเนี่ยนะครับเรารับผิดชอบชีวิตของมวลชนไม่ได้ในการกล่าวคำว่าสนับสนุนแต่เราให้กำลังใจได้แต่เราเห็นเจตนาดีของพลเอกบุญเลิศนี่นะครับเราถึงบอกว่า เราให้กำลังใจซึ่งผมอยากจะเรียนให้ทราบว่าตั้งแต่การชุมนุมต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยมีหลายกลุ่มที่ชุมนุมที่เป็นฝ่ายต่อต้านระบอบทักษิณนะครับกลุ่มพิทักษ์สยามเนี่ย เป็นกลุ่มแรกที่เราพูดว่าให้กำลังใจก่อนที่เขาจะมีการชุมนุมตรงนี้มันมีความหมายเพราะว่า
เป็นท่าทีที่ไม่เหมือนกับกลุ่มอื่นๆ
ไม่เหมือนก่อนหน้านี้เลยนะครับไม่เหมือนกลุ่มสยามประชาภิวัฒน์เราก็พูดว่าเราให้ความร่วมมือเรามีความร่วมมือซึ่งกันและกันกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่2ที่พันธมิตรประกาศพูดใช้คำว่าเราให้กำลังใจบางคนบอกว่าทำไมไม่สนับสนุนออกไปเนี่ยแค่คำว่าให้กำลังใจเนี่ย ก็ส่งสัญญาณแล้วว่ามันเป็นการประทับตาว่าเราเห็นเจตนาที่ดีของผู้นำองค์กรคือพลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์ในเจตนานะครับแต่กระนั้นที่เรายังไม่เข้าร่วมเนี่ยเพราะว่าแถลงการฉบับแรกเนี่ยทำให้เรามีความรู้สึกว่ามันเป็นแถลงการที่มุ่งในการโค่นล้มขั้วอำนาจมากกว่าที่จะเป็นการปฏิรูป
แม้ภายหลังท่านจะให้สัมภาษณ์ว่าไม่ใช่อัปรีไปจะไรมาก็ตาม
อันนี้เป็นสัญญาณที่ตาม
ที่ตามมา
หลังจากที่พันธมิตรออกแถลงการแล้วนะครับเจตนาของพลเอกบุญเลิศจะเป็นด้วยเหตุใดก็สุดแท้แต่เนี่ยแต่แถลงการฉบับแรกเนี่ยทำให้พันธมิตรไม่สามารถทำได้ไปไกลกว่านี้ในการที่จะประกาศอย่างอื่นใดเพิ่มเติมว่า เราจะเข้าร่วมชุมนุมหรือไม่เราจะสนับสนุนหรือไม่แต่เราเห็นสัญญาณของผู้ริเริ่มองค์กรแล้วว่าเขามีเจตนาดีเราจึงให้กำลังใจ การส่งเสริมให้กำลังใจเนี่ยแล้วปรากฏเหตุการณ์ต่อมาว่าพลเอกบุญเลิศประกาศว่าเขาไม่เอาขั้วไหนพรรคการเมืองไหนก็เป็นเหตุทำให้ในการต่อมาเนี่ย เราเห็นสัญญาณชัดเจนเลยว่าทางกองทัพธรรมมูลนิธิประกาศสนับสนุนเต็มตัว
ย้ำว่าเกิดขึ้นหลังจากที่เสธ.อ้ายประกาศว่าไม่ใช่อัปรีไปจันไรมา
ครับตรงนี้ก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับเราเห็นอะไรบางอย่างว่ามีโอกาสที่จะเหมือนกันกับพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยได้แต่ถึงกระนั้นเนี่ย เราก็ยังไม่มีความชัดเจนเพราะเป็นคำสัมภาษณ์ อย่างต่อเนื่องจนกระทั่งเมื่อเช้าวันนี้แหละครับที่ประกาศชัดเจนว่าพลเอกบุญเลิศประกาศเป้าหมายของตัวเองในทางสาธารณะว่าต้องการหยุดประเทศไม่ใช่นักการเมืองอีกต่อไปตลอดระยะเวลา 5 ปี
5 ปี
ผมว่านี่เป็นสัญญาณที่ชัดที่สุดถึงทิศทางตัวเองว่าต้องการอะไรเพียงแต่ว่าการประกาศทิศทางจากเดิมที่บอกโค่นล้มอำนาจมาเป็นพูดถึงทิศทางในอนาคตว่าต้องการหยุดการเมือง 5 ปีเนี่ยปัญหาคือทำยังไงที่จะนำไปสู่จุดนั้น นะครับถ้าเป็นทิศทางขององค์การพิทักษ์สยามคือโค่นล้มรัฐบาลก่อน step ที่ 1 หลังจากนั้นนำเข้าไปสู่กระบวนการที่ 2 ก็คือหยุดการเมืองทั้งหมดแล้วก็นำไปสู่ช่วง มีการปฏิวัติประเทศโดยประชาชนนี่นะครับเป็น step ที่ 2 การวาง2 step หรือการบันได2ขั้นของพลเอกบุญเลิศเนี่ยมันจะมีคนหลากหลายกลุ่มที่จะเดินขึ้นมาในบันไดขั้นแรก
ครับ
แต่ไม่จำเป็นว่าทุกกลุ่มเนี่ยจะเดินก้าวต่อไปในบันไดขั้นที่2เพราะทุกคนรู้ว่าถ้าวาง step 2ขั้นนี้องค์การพิทักษ์สยามจะต้องเดินผ่านบันไดขั้นแรกแน่นอน การผ่านบันไดขั้นแรกก็คือโค่นล้มรัฐบาลเนี่ยมันทำให้องค์ประกอบของการเคลื่อนไหวเนี่ยมีความหลากหลายกลุ่ม รวมถึงพรรคประชาธิปัตย์ด้วย
ครับ
หมายถึงแนวร่วมของพรรคประชาธิปัตย์กลุ่มสนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์ที่มีความฝันว่าอยากให้ประชาธิปัตย์กลับมาเพราะฉะนั้นฉันขอร่วมกระบวนการนี้ไปก่อนแม้ว่าพลเอกบุญเลิศจะประกาศทิศทางของตัวเองว่าต้องการหยุดการเมือง 5 ปีแต่ถ้าเขาเห็นว่าไม่จำเป็นต้องออกทางนั้นก็ได้เมื่อถึงเวลาตอนนั้นเช่น เมื่อเดินเดินไปผ่านขั้นที่ 1สำเร็จสมมุตินะครับ
ครับ
พอขั้นที่ 1สำเร็จมวลชนบางปีกบรรลุเป้าหมายเปลี่ยนขั้วอำนาจได้ลงจากบันไดขั้นที่ 1 ทันที การปฏิวัติก็จะไม่เกิด เพราะฉะนั้น ปรากฏการณ์ในเที่ยวนี้เนี่ยมันเป็นการระดมของคนที่มีความหลากหลายในเรื่องของเป้าหมายสุดท้าย
อ๋อ
แต่เห็นทางเคลื่อนเนี่ย ทิศทางที่เป็นทางผ่านเนี่ยตรงกัน โอเคนะครับ แต่ถ้ามีเป้าหมายที่ไม่เหมือนกันเนี่ยแล้วทางเดินที่เคลื่อนมาต้องผ่านเหมือนกันเนี่ยมันจะก่อให้เกิดคำถามว่าเมื่อถึงเวลาสุดท้ายเนี่ยจะเกิดความแตกแยกและไม่บรรลุเป้าหมายในการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงประเทศหรือไม่ ถึงแม้ทิศทางของพลเอกบุญเลิศจะชัดเจนแล้วว่าต้องการที่จะหยุดยั้งการเมืองที่เป็นอยู่ในขณะนี้แล้วก็ก้าวไปสู่การเปลี่ยนแปลงก็ตามแต่การเลือกเดินก้าวเดินโค่นล้มรัฐบาลเป็น step ที่1เนี่ย มันจะทำให้เกิดการกระบวนการที่เรียกว่าตีกิน ที่มีขั้วอำนาจมาสวมแทนแล้วก็ทำเหมือนเดิมหรือเปล่า
คือหมายถึงใน 30,000 ที่เราเห็นเมื่อวานนี้ที่สนามม้านางเลิ้งเนี่ย ส่วนหนึ่งอาจจะแค่ขอให้ได้ล้มรัฐบาลนี้
แค่นั้น
และคงจะได้เปลี่ยนขั้วมาเป็นประชาธิปัตย์
ถูกต้อง
แค่นั้นบางส่วนนะบางส่วน
บางส่วนคิดอย่างนี้บางส่วนก็พอใจที่จะเห็นการปฏิวัติแต่ไม่สนใจในการที่จะเปลี่ยนแปลงปฏิรูปประเทศก็มี
อ๋อ
นะเพราะฉะนั้นผมจะบอกว่า ความหลากหลายตรงนี้เนี่ยมันเป็นพลังในตอนเริ่มต้น แต่ถ้าวางไม่ชัดเจนเนี่ยมันจะไปแตกตอนปลายและมีโอกาสทำให้ ความเสี่ยงหรือการเดิมพันเนี่ยอาจจะไม่คุ้มค่าก็ได้ถ้าวางแผนไม่ดีซึ่งก็ต้องให้กำลังใจนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ไปเกี่ยวข้องในเรื่องของการประชุมหรือการวางยุทธศาสตร์ด้วย นะครับ
แต่ก็ต้องไม่ใช่หมายความว่าเอาล้มให้ได้ซะก่อนเอาปริมาณมันล้มให้ได้ซะก่อนแล้วเดี๋ยวเป้าหมายต่อไปจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเดี๋ยวค่อยว่ากันเนี่ยมัน
ครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน ไอเดี๋ยวค่อยว่ากันเนี่ยมันจะเป็นปัญหาในทีหลังนะครับคำว่าเดิมพันสูงมากเนี่ยมันหมายถึงว่ามันคุ้มอะสำหรับการคำว่าองค์การพิทักษ์สยามว่าจะอยู่หรือจะไม่อยู่เนี่ยมันไม่สำคัญหรอกแต่เดิมพันที่ผมคิดว่ามันสำคัญเนี่ยคือชีวิตของประชาชน มันมีโอกาสสูงอย่างที่ อาจารย์พิชายบอกนะครับว่ามันมีโอกาสสูงเพราะรัฐบาลมีพัฒนาการในการเรียนรู้ในการรับมือกับมวลชนคุณขนมา 100,000 เขาเบิ้ลได้ 200,000 นะครับในสถานการณ์ที่เป็นอำนาจรัฐถืออยู่ในขณะนี้
แล้วก็ด้วยระบบการจัดตั้ง
ด้วยระบบการจัดการเฉพาะการจัดตั้งของมวลชนคนเสื้อแดงและบวกด้วย
อำนาจรัฐ
กระบวนการของอำนาจรัฐและราชการเนี่ยทำได้เลยนะฮะ
ครับ
แล้วยังไงฮะสมมติมีมวลชน2กลุ่มมวลชน100,000อีกมวลชน1 200,000มันจะจบตรงไหนก็คือถ้าสงบปราศจากอาวุธก็นี่ไงการชุมนุมโดยปราศจากอาวุธ รัฐบาลให้สิทธิเสรีภาพในการชุมนุม มันก็จะเกิดภาพที่ สังคมนานาชาติไม่เข้าใจว่าโอ้นี่คงเป็นการประท้วงเฉยๆของคน2กลุ่มแต่มันไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นตัวเลข 100,000 เนี่ยจึงเป็นตัวเลขที่ไม่พอ ยังไงก็ไม่พอสำหรับความคิดถึงขั้นการปฏิวัติ ประชาชาติระดับชาตินี่นะครับ พลเอกบุญเลิศถึงได้ก้าวไปถึงตัวเลข1 ล้าน ว่าต้อง1 ล้าน
การก้าวจาก 30,000 เมื่อวานไปถึง 1 ล้านเนี่ยมันก้าวกระโดดเกินไปไหม
มันก้าวกระโดดที่สุ่มเสี่ยงฮะแต่ผมก็คิดว่ามันเหมือนกับ เดิมพัน1 บาทกับเดิมพัน1 ล้าน นะครับผมก็คิดว่าคนเดิมพัน1 บาทเขา เห็นว่า ถึงองค์กรจะเพลี่ยงพล้ำไปก็ไม่เป็นอะไร
อ๋อ
นะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าการก้าวเดินเนี่ยจะต้องก้าวเดินอย่างมั่นใจได้ว่า เนื่องจากเรามีบทเรียนมา 6-7 ปีแล้วเนี่ยมันจะต้องก้าวอย่างมั่นใจได้ว่าก้าวต่อไปจากนี้เนี่ย จะเป็นก้าวเดินสุดท้ายของพันธมิตรที่ต้องนำไปสู่การปฏิรูปประเทศจริงๆตรงนี้หลายคนคิดไม่ว่าระดับแกนนำบอกว่าเรารบมา 6-7 ปีแล้วเนี่ยการก้าวครั้งนี้ต้องได้รับชัยชนะ
ครับ
เท่านั้นไม่ใช่ว่าเดิมพันจะแพ้ก็ได้หรือจะชนะก็ได้
แล้วถ้ามวลชนสมมติครั้งที่2ไปสมมติ 100,000 สมมตินะครับ
ครับ
แล้วเสธ.อ้ายบอกเลิกเนี่ย
โอ้โห
มวลชน100,000 นี่คงรู้สึกแปลกๆเหมือนนะ
ผมจะบอกว่า ผมจะรู้สึกเลยว่าผมเสียดาย
ครับ
เพราะว่าการประกาศเอาตัวเลขเป็นเป้าหมายถึงแม้ว่าจะได้ใจทำให้คนออกมามากเป็นการกระตุ้นครั้งใหญ่ว่าถ้าคุณไม่เลือกองค์กรนี้ที่จะรวมพลได้แล้วเนี่ยคุณหมดโอกาสแล้วนะคุณไม้ได้มากที่สุดเกิดเข้ามาเป็นแสนสองแสนเนี่ย
ซึ่งต้องถือว่าเยอะสำหรับ
ซึ่งถือว่าเยอะมากเยอะมากเลย
การระดมมวลชนที่ จัดตั้งน้อยมาก
จัดตั้งน้อยมากฮะ
ต้องพูดจัดตั้งน้อยมากคือไม่ได้มาจัดตั้งเลยนะ
ไม่มีจัดตั้งแน่ๆแหละนะครับเพราะว่าเราก็เห็นอยู่ว่า
ครับ คือสำหรับเสื้อแดงเนี่ย100,000เนี่ยเป็นตัวเลขที่โอเคในเมื่อเขามีอำนาจรัฐเขาสามารถจัดตั้งและทำได้แต่มวลชนแบบที่ต่อต้านระบบทักษิณนี่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยจัดตั้ง
ครับ เขาทำได้เขาทำได้ ครับ
ตัวเลข100,000ต้องถือว่าเยอะแล้ว
ถือเป็นเรื่องใหญ่มากแล้ว
แต่ถ้าไปถึง100,000แล้วบอกเลิกเนี่ย
โอ้โหผมจะบอกว่า หนึ่งนะ
ครับ
หัวใจมวลชนเนี่ยสลาย
ครับ
ข้อแรกเลยนะครับ
ครับ
ข้อที่สองก็คือว่าการนำครั้งต่อไปเนี่ยจะมีความรู้สึก เสื่อมถอยลง ซึ่งผมเสียดายไง
ครับ
แม้จะถูกทาบทามมากนะครับผมยืนยันนะครับว่าถูกทาบทามหลายท่านมากให้เข้าร่วมขบวนการครั้งนี้เนี่ยแต่แกนนำเนี่ยไม่ได้เข้าร่วมเนี่ยข้อดีประการแรกก็คือว่ามันไม่เป็นการช่วงชิงการนำทำให้ภาพลักษณ์กลายเป็นพันธมิตร
อ๋อ
อันนี้ข้อแรกเลยนะครับ ข้อที่สองเนี่ย การที่แกนนำพันธมิตรไม่เข้าไปเนี่ย มันทำให้เกิดความไม่ตะขิดตะขวงใจสำหรับคนที่เขาเคยมีข้อพิพาทกับพันธมิตร
อืม
นะครับเช่นประชาธิปัตย์กับพันธมิตรถ้าแกนนำพันธมิตรไปเนี่ยอาจจะมีข้อตะขิดตะขวงใจ นะครับหลากสีกับกลุ่มนั้นนะครับหรือกลุ่มนี้เป็นต้นนะครับ อย่างนี้เป็นต้นเนี่ย มวลชนเนี่ยจะมีความตะขิดตะขวงใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยการมีใครสักคนที่ไม่เป็นที่รู้จัก มาก่อนหมายถึงว่าอย่างกว้างขวางนะครับเสอ้ายเป็นที่รู้จักอยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้กว้างขวางในฐานะผู้นำมวลชนเนี่ย
การตั้งแง่ก็จะน้อยลง
การตั้งแกล้งกันน้อยไม่จำเป็นนี่เป็นข้อดีนะครับ ข้อที่3ต้องยอมรับเลยนะครับว่าพวกเราเนี่ยคุณเติมศักดิ์ผมคุณสนธิเนี่ยเราวิพากษ์วิจารณ์สื่อด้วยกันเองเนี่ยหนัก นะครับทำให้การมีอีกองค์กรหนึ่งที่ถูกสถาปนาตั้งขึ้นมาเนี่ยนะครับ สื่อทุกฉบับเนี่ยลงหน้าหนึ่งแล้วก็ถ่ายภาพ ลงให้พื้นที่หน้าหนึ่ง ผมอยากจะบอกว่ามันเป็นยุทธวิธีที่ถูกต้องแล้วที่พันธมิตรยังไม่ต้องเข้าไป
อืม
บางคนบอกว่าพันธมิตรเนี่ยไม่เข้าไปเพราะว่าห่วงว่าเราไม่ใช่พระเอกไม่ใช่เลยครับ เราคิดไปไกลในเชิงยุทธวิธีมากกว่านั้น เราไม่ได้นำเดี่ยวนะครับเวลาเราประชุมกันเนี่ยประชุมกันเป็น6 7 8 คนนะครับแล้วก็คิดในเชิงยุทธวิธีโยนแบบถกเถียงกันแต่กรณีนี้เราแทบไม่ได้ถกเถียงกันเลยฮะ เวลาเราบอกว่าเรายังไม่ควรก้าวเข้าไปเนี่ย เป็นเอกภาพโดยที่ไม่มีข้อโต้แย้ง
อืม
จนกระทั่งมีคนไปปล่อยข่าวว่าอาจจะเป็นผมหรือคุณประพันธ์คุณมีไปชี้นำจนกระทั่งกลายเป็นอย่างนี้ไม่จริงเลยครับทุกคนเป็นเอกภาพก่อนการประชุมเสียด้วยซ้ำ จนเราผมเนี่ยเตรียมแถลงการ จัดการประชุมแต่ 9:30 นและแถลงข่าวตอนเที่ยงครึ่งใช้เวลาคิดว่าจะต้องถกเถียงกัน3ชั่วโมงนะครับเมื่อประชาชนเร่าร้อนอยากจะออกไปชุมนุมสำแดงพลังว่าเราไม่พอใจรัฐบาลชุดนี้เนี่ย ก็คิดว่าแกนนำเขาน่าจะถกเถียงกันหลายชั่วโมง
ครับ
ปรากฏว่าไปถึงเนี่ยไม่ถึง15นาทีเอกภาพเลยครับ ไม่มีใครเถียงอะไรเลยทุกคนคิดตรงกันแสดงว่าทุกคนอ่านขาดว่าเรายังไม่ควรเข้าในจังหวะนี้นะครับโดยเฉพาะณชั่วโมงนั้นเนี่ยแถลงการ เน้นการโค่นล้มรัฐบาลมากกว่าการปฏิรูปเราก็ต้องยืนแบบนี้นะครับ ประการถัดมาที่ผมอยากจะบอกว่ามันเป็นข้อดีที่พันธมิตรจำเป็นต้องถอยออกมาทิ้งระยะเนี่ยนะครับในขณะที่ ความประสบความสำเร็จที่เกิดการก่อร่างสร้างตัวขององค์การนำใหม่อย่างเช่นองค์การพิทักษ์สยามนี่นะครับได้เกิดขึ้นแล้วเนี่ย ผมอยากจะบอกว่ามวลชนที่เกิดขึ้น 20,000 30,000 คนเนี่ยมันจะเป็นแรงผลักดันให้แกนนำขององค์การพิทักษ์สยามต้องคิดในก้าวถัดไปให้จบ ทางใดทางหนึ่ง
ใจ สู้ หรือเปล่า ไหว ไหม บอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ